สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ พวกเราวงชม้อยนะครับผม
ครับ
วันนี้หลาย ๆ คนน้องๆ ขอเพลงกันเข้ามา
ใช่ครับ
เราก็จะจัดให้ตามคำขอแล้วกัน
ครับ
อย่างอีฟลิกมี M เล็กแล้ว
ครับผม
นะครับ ของพวกเราก็เป็น Y เล็กกันบ้าง
ครับ
ลองฟังดูแล้วกันครับ
ครับ
เพราะอะไรพี่ Yo Deep time the one oh one town you know ขอ ขอได้ไหมฉันขอจากเธอ มันก็เป็นแค่เรื่องเดิมๆช่วยขยับขาเป็นลูกตัวเอ็มได้ไหม แล้วถ้าฉันไม่ขออะไร มันคือคำพูดจากใจ ช่วยขยับขาเป็นรูปตัวเอ็มสักนิดหนึ่ง The one the B D J ก็วันละคืนที่คิดถึงเธอวันเนี้ยเป็นเพียงแค่ฝันละเมอเพียงเธอนั้นเดินจากไปแล้วฉันจะทำยังไงอ้าวเริ่มที่ข้างขวานะขยับข้างซ้ายนั่งตรงนี้มึงไม่ต้องไปไหนได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M R ออกช้าๆแล้วค่อยๆเจอต่อ ที่ตรงนี้เธอไม่ต้องไปไหน อยากจะบอกว่า I did got right ได้โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M R ออกช้าๆให้เป็นรูปตัว M ขอ ขอได้ไหมฉันขอจากเธอ มันก็เป็นแค่เรื่องเดิมๆช่วยขยับขาเป็นรูปตัว M ได้ไหมว้าว แล้วก็ฉันไม่ขออะไร มันคือคำพูดจากใจ ให้เธอขยับขาเป็นรูปตัว M ไม่เป็นไร อยู่แค่แฟนโซโซแต่ไม่สำคัญ I ไม่ใช่เสกโลโซแต่อยากบอกเธอว่ารักทั้งวันไม่เคยจะเปลี่ยนแปรผันไป ฉันอยากจะบอกเธอว่าเธอจะเป็นยังไง ตัวฉันก็รักเธอรักเธอ ไม่เคยจะเปลี่ยนแปลงผันไปไหนจะมีแต่เธอตลอดไปเพียงผู้เดียว แต่ในวันนี้เธอไปมีใครฉันไม่เคยจะสนใจขอ love you เพียงผู้เดียว Yo what's up yeah oh oh yeah.